จากที่เราอัดใส่ถาดเพาะเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมารดน้ำก่อนที่จะไปหยอดเมล็ด วิธีการรดน้ำ ก็ใช้หัว ฝักบัวหรือฟอกกี้ก็ได้นะคะ รดเบาๆให้ชุ่ม ถ้าเราร่อนดินดีๆเนี่ย มัน มันจะซึมเร็วมาก แล้วมันก็จะง่ายต่อการงอกของเมล็ด รดอย่างเงี้ยนะคะ ซ้ำไปซ้ำมาจนมัน จนมันแฉะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพัก แล้วก็เอาไปหยอดเมล็ดนะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นถาดที่ หยอดเมล็ดลงไปแล้ว สังเกตได้จะมีตุ่มขาวๆ ก็คือเวลาหยอดเมล็ดเราจะไม่หยอดจนมิดนะคะ เราจะให้ ปลายมันโผล่มานิดนึง วิธีรดหลังจากที่หยอดเสร็จแล้วก็คือค่อยๆ ค่อยๆลดเบาๆ อย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้า ถ้าใช้น้ำที่แรงเกินไป เมล็ดมันจะเด้งออกมาแบบนี้ <laughs> เราค่อยมาซ่อมนะคะ เราก็จะเช็คได้ว่าเมล็ดมัน ครบทุกหลุมหรือเปล่า แต่เปอร์เซ็นต์การงอกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเมล็ดด้วยนะคะ บางคนอาจจะใช้วิธีเพาะในกระดาษทิชชู่แล้วค่อยเอามาจิ้มลงในนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือ ร่อนดินผสมดินเสร็จพอได้อย่างนี้ปุ๊บก็ ต้นอ่อนที่เพาะในทิชชู่เสร็จแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปทีละต้น แต่ว่าบ้านเราเคยทดลองวิธีนั้นแล้วต้นกล้ามันยืดเราไม่ชอบเราอุ๊ยเราก็เลยไม่เอานะคะ โอเค อันนี้มาดูมาดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราหยอดลงไปแล้วน้ำมันแรงเกินไปหรือว่ามันไม่แน่นพอ พอเรารดน้ำปุ๊บเม็ดมันจะเด้งออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราก็ต้อง เอาไม้จิ้มฟันเนี่ยมาจิ้มกลับลงไปใหม่ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ย เมล็ดพวกนี้ก็จะจะงอกแบบไม่สมบูรณ์นะคะ หลังจากครบสองอาทิตย์ ต้นมันก็จะเริ่มงอกออกมาเป็นประมาณนี้ อันนี้ประมาณสามอาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่ อาทิตย์ กี่อาทิตย์นะคะ สองอาทิตย์ แต่ว่ามันยัง จริงๆอันนี้ก็คือลงแปลงได้แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกดินแฉะเราก็ลงไม่ได้ เราก็รอให้มันใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงก็ได้ค่ะ แล้วค่อยเอาไปลงในแปลง เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาสอนวิธีลงกล้านะคะ